สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูมีเป็นชุดนะคะ ชุดลูกไม้นะคะ4ต้นในหนึ่งชุดนะคะ4ต้น4กระถางนะคะ แต่ว่าใน1กระถางอาจจะมีมากกว่า1ต้นนะคะ ก็ใครสนใจชุดไหน ชุดไหนชุดถึงเช่นชุดที่1นะคะ ก็จดไว้ได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็แจ้งหนูมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะอ๋อลืมแจ้งราคานะคะ วันนี้ให้ไปที่ชุดละ180 บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีเลยนะคะ ทั้งโอนแล้วก็ปลายทางนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น อันนี้ชุดคร่าวๆให้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปไล่ชุดที่1กันเลยค่ะ ค่ะ ชุดที่1นะคะ ชุดที่1ก็จะมีนี่ค่ะเลย นี่เลยค่ะ นี่ค่ะเลยซะแล้วพูดผิดนะคะ นี่ค่ะ มีสีน้ำตาลนะคะ อันนี้จะเป็นไม้กัดสีนะคะ อันนี้คือสีสวยนะคะ1ต้นนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นกอนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะเม็ดแดงๆนะคะ นี่1ก้น1กระถางนะคะ แล้วก็จะมีสีนี้ค่ะ1กระถาง จะดือชมพูนะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะอีก1กระถางนะคะ ชุดที่1ค่ะ ชุดที่1ต่อไปชุดที่2นะคะ ชุดที่2ก็จะมีนี่ค่ะ เป็นฟอร์มกอนะคะ นี่ค่ะ มีเม็ดสี นี่ค่ะ คล้ายๆพริกกับเกลือนะคะ เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ ลูกไม้เมล็ดฟอร์มกอ1กระถางนะคะ แล้วก็หน้าแบบนี้นะคะ มีลูกติดนะคะ หน้าหวานๆก็มีนะคะนี่ค่ะ เป็นฟอร์มกอเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีหน้านี้คล้ายๆเทพเทวา อันนี้คล้ายๆตุ๊กแกนะคะ เป็นลูกไม้เมล็ดทั้งหมดเลยนะคะ เพราะเมล็ดรวมนะคะ บางทีหนูอาจจะบอกพ่อแม่แต่ละสายพันธุ์ไม่ชัดเจนนะคะ เพราะว่ามันรวมกันอยู่นะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดทั้งคลิปเลยนะคะ อันนี้เซตที่2ค่ะ ลูกไม้เมล็ดเลย ในแต่ละเซตมันก็จะมีหลายต้นหน่อยนะคะ ต่อไปเซตที่3ค่ะ เซตที่3นี่ค่ะ มีต้นนี้นะคะ กระดูกชมพูเป็นฟอร์มกอเลยนะคะ นี่ค่ะ1กระถาง แล้วก็มีพื้นชมพูก็มีด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คล้ายๆแตงโมนะคะ เป็นลูกไม้เมล็ดเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ มีลูกติดนะคะ แล้วก็จะมีต้นนี้ใบยาวๆหน่อยนะคะ นี่อันนี้มีเม็ดนะคะ เป็นฟอร์มกอเหมือนกันนะคะ ฟอร์มกอแทบทุกต้นเลยนะคะ อันนี้เซตที่3ค่ะ ต่อไปเซตที่4นะคะ เซตที่4มีเปิดๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นกอกอนะคะ นี่ค่ะ เซตที่4นะคะ แล้วก็มีลูกไม้ชมพูขาวอย่างนี้นะคะ นี่ แล้วก็มีนี่ค่ะ สีหวานๆนะคะ มีลูกไม้กระสีด้วยในกระถางเดียวกันนะคะ แล้วอันนี้สวยมาก หนูชอบต้นนี้มากนะคะ เม็ดสวยนะคะ นี่ เหมือนจะมีลูกสีแดงอยู่โคนกระถางด้วยนะคะ นี่ค่ะ คุ้มมากเซตที่4ค่ะ ต่อไปเซตที่5นะคะเซตที่5นี่อันนี้นะคะเซตที่5มีต้นนี้นะคะ เป็นต้นคู่นะคะเซตที่5 1ต้นนะคะแล้วก็จะมีอันนี้กัดคล้ายๆบอนเก่านะคะกัดสีแล้วนะคะเป็นบอนลูกไม้กัดสีแล้วก็มีสีชมพูโคนต้นด้วยนะคะนี่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะเป็น2สีนะคะขาวชมพูนะคะมีเม็ดด้วยนะคะอยู่ในเซตที่5เลยนะคะเซตที่5ก็สวยนะคะนี่อันนี้ยังไม่ได้ดูเลยเนี่ยค่ะคล้ายๆลูกเทพเทวาลูกพริกเกลืออะไรแบบนี้นะคะเป็นไม้เมล็ดนะคะ หน้าตาประมาณนี้นะคะเซตที่5ค่ะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้คือพี่ๆหลายคนอาจจะสับสนลูกไม้คือเขายังไม่มีชื่อนะคะเป็นเพาะมาจากเมล็ดหรือว่าผ่าหัวก็ได้นะคะแต่ว่าชุดนี้จะเป็นไม้ เมล็ดทั้งหมดนะคะไม้เมล็ดทั้งหมดนะคะถ้าอันไหนเป็นผ่าหัวเนี่ยหนูจะแจ้งนะคะแต่วันนี้เป็นเมล็ดหมดเลยนะคะเพราะจากเมล็ดทั้งนั้นเลยนะคะ ไปดูเซตที่7กันต่อค่ะต่อไปเซตที่7นะคะปักไว้ก่อนนะคะเซตที่7นี่ค่ะมีหน้านี้นะคะแล้วก็นี่หน้ากัดสีแบบนี้นะคะนี่1กระถางนะคะมีหน้ากัดสีชมพูก็มีนะคะอีกหนึ่งนี่ค่ะ ลากทะลุแล้วนะคะแล้วก็อันนี้กัดสวยนะคะมีเม็ดขาวเม็ดแดงนะคะแอบติดด่างนิดๆด้วยนะคะนี่ค่ะ แล้วก็มีสีนี้ค่ะนี่นะคะสีออกน้ำตาลขาวคนละต้นกันนะคะคนละต้นนี่ค่ะเซตที่7นะคะ อันนี้เซตที่8นะคะเซตที่8ก็จะมีหนูอาจจะยกไม่ครบทุกต้นนะคะเพราะว่า กลัวจะมืดก่อนนะคะนี่ค่ะสวยนะคะอันนี้1กระถางนะคะเป็นฟอร์มกอแล้วก็อันนี้แอบติดด่างด้วยนะคะนี่ค่ะ มีลูกๆเขาโคนต้นด้วยนะคะสีประมาณนี้โอ้อันนี้เซตนี้สวยนะคะเซตที่8ค่ะสวยทุกเซตเลยนะคะวันนี้ นี่แล้วก็จะมีอันนี้กัดสีแล้วด้วยนะคะนี่ค่ะ เอาจับหลุดมือนะคะอันนี้ค่ะกัดสีแล้วสวยนะคะ คล้ายๆพวกหัวใจมังกรอะไรพวกนี้นะคะเป็นลูกไม้เมล็ดนี่ค่ะเซตที่8ค่ะ ต่อไปเซตที่9นะคะ โอ้อันนี้เม็ดชมพูนะคะมีติดด่างนิดนึงนะคะสะดือดำนะคะก้านดำนะคะมีลูกติดด้วยนะคะ นี่ค่ะออกแนวเข้มๆนะคะตัวนี้มองแล้วเราจะเห็นว่าแนวเข้มๆนะคะแล้วก็มีสีหวานๆนะคะเป็นฟอร์มกอแบบนี้นะคะมีไม้กัดสีด้วยอันนี้ติดด่างปลายใบนะคะ นี่ค่ะก็ลูกไม้เมล็ด มีข้อดีตรงที่ว่าเราจะได้ลุ้นนะคะเพราะว่าตอนโตก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะคะว่าเป็นสีแบบไหนนะคะนี่ แล้วก็อันนี้นะคะแอบมีใบไผ่ไปต้นนึงนะคะก็ให้ไปด้วยกันเลยนะคะเซตที่8ค่ะ นะคะนี่เซตที่6นะคะเมื่อกี้ข้ามเซตที่6ไปค่ะนี่ค่ะก็เดี๋ยวไปตัดต่อคลิปให้นะคะให้มันเรียงกันอยู่นะคะอันนี้หน้าแบบนี้นะคะกัดเม็ดแดงสวยนะคะเปิดๆด้วยนะคะแล้วก็เป็นฟอร์มกอมีสีชมพูเปิดๆนะคะแล้วก็นี่ค่ะสีแปลกๆต้นหนึ่งนะคะเซตที่6แล้วก็นี่ค่ะอันนี้มีติดป้ายด้วยนะคะแล้วก็อันนี้คล้ายๆลูกไม้เทพเทวาผสมมานะคะนี่ค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมดมีอีกต้นหนึ่งค่ะนี่ค่ะอันนี้แอบจะติดด่างเขียวๆอ่อนๆด้วยนะคะนี่ค่ะใบใหม่นะคะมีลูกโคนต้นนะคะสีชมพูนี่ค่ะเซตที่6นะคะ อันนี้เซตที่10นะคะเซตที่10มีหน้านี้นะคะเนี่ยค่ะสวยมากนะคะเซตที่10รากทะลุแล้วนะคะเซตที่10นี่ค่ะนี่ก็ใช่นะคะเซตที่10เหมือนกันเป็นกอเลยนะคะ นี่มีนี้กัดสีนะคะ แล้วก็จะมีโอ้โหอันนี้หน้าสวยนะคะในเซตนี้นะคะอยู่เซตเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็มีลูกไม้กัดสีอีกหนึ่งกระถางนะคะมีนี่ด้วยค่ะ มีสีนี้ด้วยนะคะ อันนี้เซตที่10ค่ะ อันนี้เซตที่11นะคะเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะใบสวยแปลกสีสวยมากนะคะนี่ค่ะมีหลายต้นในหนึ่งกระถางด้วยนะคะนี่ค่ะต้นที่1นะคะเซตที่11นะคะอันนี้โอ้อันนี้ลูกไม้ต้นนี้สวยนะคะนี่ค่ะฟอร์มกอสวยเลยนะคะ รากทะลุเกือบหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ11นะคะอันนี้ก็เป็นสะดือชมพูออกแนวป้ายนิดๆแล้วก็มีเปิดๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ180ส่งฟรีทุกชุดเลยนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นนี่หน้าสวยนะคะ นี่ค่ะมีลูกไม้กระสีด้วยมีลูกไม้หน้าเม็ดชมพูเปิดๆด้วยนะคะ อันนี้จะได้ไปอยู่ในเซตที่11เลยนะคะ4กระถางนี่ค่ะ เซตที่12นะคะ12ก็จะมีนี่ค่ะลูกไม้นะคะชมพูแบบนี้นะคะเปิดๆนะคะ12แล้วก็มีลูกไม้ฟอร์มกอนี่ค่ะเริ่มกัดสีมาบ้างแล้วนะคะ นี่มีสีหวานๆด้วยนะคะอ้าวกล้องหนูไม่โฟกัสแล้วนะคะมันมืดนะคะ นี่ค่ะมีต้นนี้ด้วยนะคะอันนี้มีใบยาวด้วยนะคะสะดือดำเริ่มกัดสีแล้วอันนี้หนูว่าสวยนะคะเม็ดสวยมากนะคะนี่แล้วก็มีลูกไม้สีนี้ค่ะสีออกน้ำตาลนะคะ เนี่ยค่ะนะคะมีลูกด้วยนะคะลูกคนละสีกันนะคะ นี่แล้วก็อันนี้เป็นฟอร์มกอเมื่อกี้โฟกัสหลุดนะคะอันนี้ค่ะ นี่นะคะเซตที่12ค่ะ ต่อไปเซตสุดท้ายของวันนี้นะคะเป็นเซตที่13นะคะนี่ค่ะมีลูกไม้หน้านี้นะคะหน้าชมพูเนี่ยค่ะแอบติดด่างขอบใบด้วยนะคะ โอ้เต็มโคนต้นเลยนะคะหนึ่งกระถางนะคะแล้วก็จะมีนี่ค่ะลูกไม้สีแบบ อ้าวเบอร์ไปอีกแล้วนะคะนี่ค่ะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะสีประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะมีลูกติดนะคะ แล้วก็จะมีกระถางนี้เป็นแบบเปิดๆนะคะเปิดๆนี่ค่ะ ด่างเปิดๆเขาเรียกว่าด่างนี่ค่ะเนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะมีลูกติดโคนต้นนะคะ นี่กระถางนี้นี่อันนี้ก็สวยนะคะอันนี้เซตที่13ค่ะเดี๋ยวหนูถ่ายให้ดูใหม่นะคะเบอร์ นี่ค่ะอันนี้13นะคะเซตที่13นะคะก็ใครสนใจเซตไหนก็สั่งมาได้เลยนะคะ180ส่งฟรีทุกเซตเลยนะคะนี่ค่ะวันนี้มีมาทั้งหมด13เซตนะคะนี่เซต13เซต12นะคะโอเคนะคะให้ดูภาพรวมนะคะเผื่อใครอยากดูว่ารวมๆแล้ว1ชุดได้อะไรบ้างนะคะบางทีก็ หนูก็จะคัดให้แบบว่าเขาเรียกอะไรใน1เซตก็จะมีหลายสีเลยนะคะนี่ค่ะประมาณนี้นะคะวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะ ม่านนางพิมพ์70จะประมาณนี้นะคะ ม่านนางพิมพ์นี่เลยนะคะ70 บาท ยกให้ดูดีกว่านะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ70 บาทนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ รากไม่ต้องพูดถึงนะคะ แน่นมาก นี่ค่ะ จูกัดเหลียงนะคะ ต้นละ70 บาทนะคะ